ครับ
มาดูกันเลยครับ
ครับชิงกันที่ 10,000 ครับแฟนครับ คู่นี้สู้กันที่ 10,000 ครับ
เพชรลังการกับมวยบ้าโลกพนมดงรัก ส่วนยอดวุฒิมวยบ้านแสลงพันธ์ นะครับ ตำบลแสลงพันธ์อำเภอกระสัง บุรีรัมย์ ยกที่หนึ่งครับยกแรก 10,000 ครับชิงกันที่ 10,000
สำหรับยกที่หนึ่งนี่ก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วทางด้านของเพชรอลังการนะ เพชรอลังการคุ้มลงน้ำแข็งหรือเพชรอลังการสอนสุกิมวิทย์นะ อยู่ในแผนงานการสร้างของป๋ากบสันติสุกิมวิทย์นะ
เป็นมวยฟอร์มสดอนาคตไกลทั้งคู่ นี่ครับกำลังเติบโต 17 ปี 17 ปีเท่ากันเลยปาดหัวตัวเท่า
ก็ส่วนสูงก็พอกันนะ
พอเวียงพอฟัดพอเวียง พอสมดุล นี่บุญเชียวพรหมบทครับแล้วก็มีทีมานทวิน สอด่านชัยแล้วก็คาราบาวกระโพเป็นผู้ประกบเป็นผู้ออกผู้มวยครับ
ก็ ดูครับ อ้าวสับด้วยศอกนะทางด้านของ เพชรลังการครับ
โอ้โห
ถีบเข้ามาก็เสียบคืนนะ
มาถึงยกแรกนี่มีศอกมาสับอะไรรุเซีย
เล่นกันหนักๆนะครับอ้าว
นี่โอ้มา
ไม่อยากจะให้เกมยืดเยื้อเลยครับทางด้านของยอดอาวุธนะ
ศอก เล่นศอกก่อนครับ เบรกขวานมาก่อนเลยยกแรก ไม่สนนะเอ้า กะว่าโดนนี่ก็ ตัวใครตัวมันเลยนะครับใครได้ใครดูอุ้ยศอก นี่ครับยังเหนียว โอ้มากระทุ้งเข่า กดแขนล็อกแขนแล้วก็หันเข้ามาเสียบ แม่นี่โอ้ เริ่มมีเข่ามีศอก ล็อกแขน ดันแขน แทงเบาๆอ้าว ยังไม่เน้นเข่าครับ กดกันเบาๆลองเชิงก่อน ยกแรก อุณหภูมิก็เริ่มร้อนมาทีเดียว ตั้งแต่ยกแรกเลย อ้าวมีเสียว
ดูว่า สำหรับทางด้านของเพชรลังการนี่ ไม่กลัวศักดิ์ศรีแล้วก็เอาจบยกครับจบยกที่หนึ่งนะ
ครับก็แจ้งไปยังคู่มวยคู่ต่อไปครับจะเป็นดำเดือด ศรีเจริญเมืองกับกระต่ายทองมราชภัฏสุรินทร์นะครับ ให้ทีมงานกระต่ายทองเก็บมาที่ 5,000 ครับ ดำเดือดศรีเจริญเมืองนำมาวางแล้วครับ ถัดจากนั้นจะเป็นมวยหญิงครับ เพชรขวัญใจโรงเรียนพญาแลวิทยากับด้าน ทิพรดาเพชรน้องกี่นะครับ และไปที่สายทองเพชรนกกีกับหงเพชรต่อชัดชัยมวยหญิงซ้อมไปครับ2คู่ครับ ต่อจากนั้นเราดูคู่เอกที่1เอกที่2เอก3และเอก4เอก5นะครับ ชมแบบนี้ครับ
วันนี้ก็เน้นๆนะครับคู่มวยไม่มีต้นกล้า เราจัดใหญ่มาเลยให้ได้ชมกันแบบ เต็มที่มวย5ยกทุกคู่แต่จะครบ ยก5หรือไม่อยู่ที่นักมวยเขาสู้กัน เต็มสตรีมเต็มฝีมือ พี่เลี้ยงลงมาก่อนครับเชิญครับต่อไปยกที่2มวยจากพนมดงรักนะ สุรินทร์เจอมวยจากกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ ยกต่อไปยกที่2น้องพนมไพรบัวครับเรียกทั้งคู่มาอยู่กลางเวทีพี่เลี้ยงลง ชกกันให้ถูกกติกา อย่าเอาเปรียบกันอย่าทำฟาวล์อย่าตีกระจับยก2มาดูต่อครับ ใครจะมีอะไรมาเสริมมาเพิ่ม ยก2ยกที่แล้วมีศอกมีเข่ายกนี้พอเข้ามาเนี่ยก็ล็อกแขนแทงเข่าก็แล้ว นี่มีการกดแขนมีการหาจังหวะที่จะโอ้ยมีศอกครับมีศอกมาแล้วน้ำเงิน จากแสลงพันธ์ลำดวนกระสัง อ้าวกระทุ้งข่ามาแล้วอลังการ มวยจากบ้านโอโล17 ปีเท่ากันครับอายุ17 ปีเท่ากัน
ก็รุ่นราวคราวเดียวกันนะ
อายุอานามเท่ากัน
ดูว่าอาวุธก็คล้ายกันอีกด้วยนะ
ใครจะหนักกว่ากัน
ขยับเบียดเข้ามาเนี่ย
มาวัดกันเลยครับ มวยนี่ครับอ้าวหาโอกาสหาช่องอยู่ครับอลังการตัดศอกไม่โดน ยอดวุฒิก็พยายามจะหาจังหวะที่ เหมาะครับเขาเซ่ นี่ครับศอกโอ้ศอกขวา แหวกกาดเลยครับแหวกกาดเลย เอาละ ใครโดนจังกว่าครับใครจังหวะแม่นกว่า ยกสองนี่ ยอดวุฒิมีขยับ เป็นลังกาก็ล็อกแขน หาจังหวะหาโอกาสกันอยู่เอาแทงเบาๆ แทงทีครับอ้าวต่างฝ่ายต่างตี ต่างฝ่ายต่างเหน็บ
โอ้ศอกงัดมาด้วยนะ
มีศอกเอ้ากระตุกโอ้โหโย่
ยังมีจังหวะสองนะ
นี่เอา
ไม่ธรรมดานะฮะ
ไม่ให้เสียเปรียบเลยครับ
โอ้โห
ทั้งคู่นี่ ทันกันเหลือเกินครับ
เหมือนกับผู้บรรยายบอกนะ
โอ้โห
คู่มวยคู่นี้นี่อาวุธนี่คล้ายกันแล้วก็ทันกันมากนะ โอ้โหนี่ปัดลูกพลอยนะ ศอกครับเมื่อสักครู่นะ เกี่ยวไม่ลงครับโดนเข่า
อย่า เอาละเอาละไม่ง่ายครับ
เสียบคืนครับ
รู้ยาไม่ง่ายดูแล้ว
ไม่ใช่งานง่ายนะครับ
ไม่ใช่ง่ายครับ
โอ้เป็นการจับเหนียวนะเด้งซ้ายครับ
ประสบการณ์นี่ก็ผ่านมวยดีๆมาพอๆกันนี่ผ่านของดีมาพอกัน ประสบการณ์ประดานบินอ้าวมีโต้มีเถียงมีบางมีหมัดโอ้สลับเสริมด้วยหมัดครับตอนนั้นขอยอาวุธน้ำเงิน เตะขยับเตะแข้งหน้าอ้าวฉากออก หมดยกก่อนพักก่อนเดี๋ยวดูยกหน้าเริ่มมันแบบนี้ต้องมันนี่ยกต่อไปครับเดี๋ยวติดตาม
ครับคู่มวยคู่ต่อไปครับจะเป็นดำเดือดศรีเจริญเมืองกับกระต่ายทองมราชภัฏสุรินทร์นะครับ ให้ทีมงานกระต่ายทองครับเก็บมาที่ 5,000 บาทนะครับ แล้วก็นำใบประวัติมาด้วยนะครับ ดำเดือดนำมาวางแล้วนะครับ ต่อจากเราไปชมมวยหญิงกันครับ ขวัญใจโรงเรียนเมืองพญาแรวิทยากับทิพรดาเพชรนกกี่ สายทองเพชรนกกี่กับหงเพชรชอชัดไอครับ
วันนี้ขอบคุณเจ้าบ้านด้วยนะครับขอบคุณท่านกำนันสุดใจอินทอง กำนันกำบลกระโพ ขอบคุณท่านนายกสุริยะร่วมพัฒนานายกองค์การบริหารส่วนกระโพ และก็ขอบคุณท่านศิริศักดิ์ร่วมพัฒนาครับรองนายกอบจ.สุรินทร์ นายกสมาคมมวยจังหวัดสุรินทร์และก็ขอบคุณท่านสส ดร.ประกอบเจริญพรสสเขตหนึ่งสุรินทร์ นายกสมาคมมวยไทยอาชีพภาคอีสานแห่งประเทศไทยครับและก็อีกหลายท่าน ที่ช่วยกันสนับสนุนในการจัดครั้งนี้ครับ รวมน้ำใจฉลองศาลาการเปลี่ยนวัดโพธิ์ทอง ยก3ครับคุณวิทยาครับมาถึงยก3แล้ว อะไรจะ มันอย่างนี้คู่นี้แม่ชิงจังหวะชิงไหวชิงพริบ โอ้โห นี่ครับสลับ มีวางแข้งมีเข่ามีหมัดอ้าวสาดแข้งยาวๆล็อกเลยครับ
โอ้โห ของจริงมาเลยครับยกนี้นะครับ
เ
ใส่กันให้สนุกไปเลยครับยกนี้นะ
ริ่มชักจะร้อนแล้วตอนนี้
ดูว่าทางด้านของเพชรลังกาเนี่ยเริ่มเดินเร็วเลยครับ ยอดอาวุธในต้านอยู่หรือเปล่า คล้องมาตีเข้าขวางครับเพชรลังกา
ความสด มาใครจะสดกว่ากัน
ซ้ายเด้ง
นี่
ครับดูชุดนี้ครับ
คาราบาวกระโพก็เตรียมอัดฉีดแล้วคาราบาวกระโพ เตรียมยาไว้ฉีดถ้าดูเดือด ถูกใจแฟนๆรับเลยไม่ต้องห่วงวันนี้เตรียมมาเป็นเป้เลยครับ
โอ้โห สนุกแล้วครับ
คาราบาว
ดูเดือดวันนี้คาราบาวกระโพนี่แจกเลยครับ
โอ้ยเราแล้วตี
1,000 บาทนะเอาสอบมา
มีศอก เอาแข้งหลุดพอหลุดก็โดน <laughs> กรรมการนี่เร็วครับกรรมการนพดลแยกก่อน
อยู่ในช่วงยก3นะครับอ้าวเสร็จโอ้โหแทงเข่าซ้ายเพชรนี่ครับเข่าขวาแล้วก็ตัด
เอาละเอาละโอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโอ้ยโอ้
โอ้
โดนชุดหลังนี่น่าจะเรียบร้อยศอกขวาครับ
จบเลยครับจบที่ศอกเลยครับแม่สุดยอดไปเลยครับเพชรอลังการนะ
โอ้โห เพชรอลังการ คุ้งโรงน้ำแข็ง เรียบร้อยครับแหม่ศอกครับครั้งแรกนี่ก็ซึ่งศอกหลังนะฮะสุดเลยครับเรียบร้อยเลย ไม่รอดครับยอดอาวุธสองเกียรติเซอร์ซีโดนน็อกด้วยศอก ศอกอันตรายครับ ทางด้านของแดง